มาเขาคอกเขาคอก เบิดเขาคอกเบิด มาโอคูก้า เข้าไป ไปกำไร คูก้าไปแม่ อีโบ ซุปเปอร์ไป มา พี่โก้ ซูโม่เข้าบ้าน เขาคอกไปยัง ไป ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป กำไรเข้าไปอีกดูกำไร เออเออเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิไปเอามาให้ดอกอีแม่ก็ได้ เอาเอา เข้าไปอีก